ก็มีคำถามอย่างที่ว่าค่ะ ว่ามนุษย์เกิดมาทำไมเราเกิดมาเพื่ออะไรนะ แล้วได้อะไรเนี่ยค่ะ แต่มีคำตอบแล้วเหมือน ที่ตอบถูกเลยค่ะว่าเกิดมาเพื่อมาชำระจิตชำระใจเพื่อมาแก้จิตแก้ใจเพื่อมา กำจัดจิตกำจัดใจเพื่อมาสานต่อสิ่งที่อุปทานความยึดมั่น เกิดมาทำสิ่งที่มาชำระล้างจิตที่เป็นธรรมชาติชำระสิ่งกิเลสทั้งหลายทั้งปวงออกจากไปให้สิ้นซากที่ว่าเกิดมาเพื่อ มาปฏิบัติต่อที่ปฏิบัติค้างไว้พุ่นน่ะถูกหมดเลยนี่ ถูกหมดเลยนั่นน่ะไม่ใช่ไม่ถูกจ้ะเหมือนหนูก็ตอบแม่มึงเอาหนูตอบแม่อย่างนี้ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เอาหนูตอบอีกทีไหม
ไม่ต้องแล้วคุณแม่
ไม่ต้องนะโอเคนะเพราะฉะนั้นทีนี้แม่เลยจะเฉลยว่า ถ้าตอบแบบนั้น มนุษย์ทั้งโลกมันเป็นบัวสี่เหล่าจ้ะแล้วก็ เขาก็จะไม่จบจะไม่สิ้นจะไม่ลงเอย จะยังกังขาอยู่ เพราะว่ามนุษย์มีจิตใจ ระดับจิตความเข้าใจ มันต่างมันสี่อย่างอะเนาะที่เรียกว่าบัวสี่เหล่านะทีนี้ถ้าอันนั้นคำตอบนั้นถูกต้องเลยไม่มีทางเลี่ยงเลยถูกเลยเกิดมาเพื่อมากำจัดกิเลสทั้งหลายทั้งปวงจากใจเกิดมาเพื่อจัดการให้ตัวเอง ออกจากโลกใบนี้ไปทันครั้งนี้เลยนะระดับนี้เลยก็ได้จ้ะไม่ต้องมาเกิดมาแก่เจ็บตายก็ได้เกิดมาทำต่อเนี่ยก็ได้เอาอย่างนี้เลย อันนี้แม่ต่อให้เฉยๆนะทีนี้แม่บอกมันไม่จบเพราะว่าคนที่มีหลายหลายระดับจิต ที่ยังเป็นจิตธรรมชาติก็เลยตอบซะให้เสร็จแม่ทุกอย่างแม่เลยบอกว่าทุกอย่างเป็นสอง ต้องตอบสองอย่างค่ะ ที่เกิดมาเนี่ยเพราะอะไร เพราะความไม่รู้ ที่เราเกิดนี่เพราะเราไม่รู้
อ๋อ
ตอบตรงนี้ทีนี้ ทั้งประเทศทั้งโลกจะเข้าใจได้เลยทีนี้จ้ะ ก็เกิดมาเพื่ออะไรเกิดมาทำไมแล้วได้อะไรเนี่ย ก็ที่เกิดเพราะว่าไม่รู้ จ้ะต้องเกิดว่าต้องบอกว่าที่เกิดเพราะว่าไม่รู้เลยที่เกิดเนี่ยเพราะว่าไม่รู้ค่ะเกิดมาเพราะว่าไม่รู้เพราะความไม่รู้ถึงต้องเกิด นี่ค่ะ ตอบแค่นี้แหละมัน นะเพราะนะแล้วทีนี้จะถามว่าทำไมมันถึงไม่รู้ต่อนะทีนี้ทำไมถึงไม่รู้ก็เราไม่ได้เป็น เราก็พ่อแม่ ให้กำเนิดเราไม่ใช่มนุษย์ในโลกปัจจุบันเนี่ยพ่อแม่ให้กำเนิดเราเนี่ยเป็นอนัตตา ธรรมชาตินะให้เราเกิดอะธรรมชาติให้เราให้ชีวิตเราให้ก้อนธรรมชาติให้จิตวิญญาณเราอะให้ พลังงานพลังจิตของเราดวงจิตดวงวิญญาณของเราธรรมชาติเป็นพ่อแม่ให้กำเนิดเราเพราะเขาแล้วเขาก็เป็น อนัตตาเพราะฉะนั้นตัวเรา ขันธ์ห้าเราก็เป็นอนัตตาจิตเราก็เป็นอนัตตาเพราะนั้นมันเกิดเพราะว่าเราไม่รู้ เกิดมาทำไมเกิดเพราะความไม่รู้เราก็เกิดมาตามธรรมชาติที่พ่อแม่ธรรมชาติสร้างเราขึ้นมา ตอบตรงนี้อีกทีหนึ่ง แล้วจะเข้าใจได้ทั้งโลกเราจะ โลกจะ จิตระดับไหนก็จะเข้าใจค่ะ สรุปแล้วก็เกิดมาเพราะว่าไม่รู้ ว่าทำไมถึงไม่รู้ก็บอกว่าก็เพราะเราเกิดธรรมชาติสร้างเรามาเราไม่รู้ความหมาย จิตแทงเข้าบัญชีว่าจิตไม่รู้ความหมายไงบัดจิตไม่รู้ความหมาย จ้ะ จิตไม่รู้ความหมาย ก็มานี่คือคำยืนยัน ที่ว่าทำไมถึงไม่รู้เนี่ยก็คือก็มันไม่รู้ความหมายแล้วทำไมมันถึงไม่รู้ความก็มันธรรมชาติมันจะรู้ความหมายได้ไง ฝนก็คือฝนแดดก็คือแดดพระจันทร์ก็คือพระจันทร์พระอาทิตย์คือพระอาทิตย์มันมีหน้าที่ส่องแสงมันมีหน้าที่ร้อนมีหน้าที่เป็นน้ำมีหน้าที่เป็นลมเป็นไฟ มันรู้ความหมายที่ไหนมันก็มีหน้าที่จ่ายสิ่งนี้ออกมาในโลกเพราะนั้นจิตเราก็เหมือนกันจิตเรามันออกมาจากธรรมชาติเพราะนั้นมันเกิดมาด้วยธรรมชาติเกิดมาด้วยความไม่รู้เกิดมาทำไมเกิดมาเพราะไม่รู้ค่ะ แล้วทำไงทีนี้ก็สานต่อถึงที่บอกแล้ววันนี้เกิดมาในเมื่อมาพบพระศาสนานะต้องพบพระพุทธศาสนานะต้องมาพบพระพุทธเจ้านะต้องมาพบพระ คำสอนนะ ต้องมาอยู่ที่มีศาสนานะ ไม่ใช่ว่างศาสนานะ เกิดเพราะความไม่รู้นี่แหละจ้ะแล้วที่ว่าเกิดมาสานต่อเกิดมาจัดการกับกิเลสจัดการให้หมดทุกข์ทั้งนั้นทั้งปวงเนี่ยก็เพราะเหตุนี้แหละก็เพราะว่า ต้องมาพบพระศาสนาต้องมาพบคำสอน ด้วยซ้ำถึงจะจบสิ้น ถึงจะสานต่อที่ว่าเกิดมาเพื่อฆ่าเพื่อมาจัดการ ทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงการเกิดมาเพื่อกำจัดสิ่งที่ทำค้างไว้ทำไม่สำเร็จ กำจัดกิเลสมารทั้งหลายทั้งปวงไม่สำเร็จเลยเกิดมาสานต่อนะเราจะสานต่อ ได้ยังไงถ้าเกิดพระศาสนาว่างล่ะถ้าศาสนาไม่มีล่ะ เพราะศาสนาเนี่ยอายุ 5,000 ปีด้วยอันเนี้ยแล้ว 5,000 ปีก็เหลืออีกไม่กี่ร้อยปีเองอ่ะก็500กว่าปีหรือ 5,000 ปีไม่รู้ละ1 วันนะ1 วันของโลกสมมุติโลกอนัตตาก็100 ปีของโลกเมืองมนุษย์นะแล้วศาสนานี้เหลือ 2,500 กว่าปีเองอ่ะ 2,500 ปีก็ปีสี่ก็ 2,000 ครั้งอ่ะถ้าเกิดก็ 2,000 ครั้งอ่ะ2,500 ครั้งอ่ะเอ้ย เพราะฉะนั้นศาสนาหมดเกิดไม่เจอก็เกิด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 ตายอยู่อย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเกิดมาถูกแล้วต้องเกิดมาพบศาสนาที่เกิดมาเพื่ออะไรเกิดไม่ได้มาเพื่ออะไรเลยเกิดมาด้วยธรรมชาติแล้วเกิดมาด้วยกฎธรรมชาติสร้างให้เราเกิดเราที่เราได้เกิดนี้เพราะเราไม่รู้เพราะเกิดมาด้วยความไม่รู้ ค่ะ ทีนี้พอพบพระศาสนาก็จะรู้แล้วก็จะหยุดการเกิดก็ต้องมาปฏิบัติสานต่ออย่างคำตอบ ที่ตอบมาก่อนนั้น จ้ะ อันนี้มันเหลือช่องว่าง ให้กิเลสมันหรือให้ทำหรือให้คนที่เขามีภูมิธรรมอีกแบบหนึ่งกังขาก็ต้องบอกว่าเกิดมาด้วยความไม่รู้ค่ะ ค่ะ ด้วยทำไมไม่รู้ก็เพราะว่าเราเกิด เราที่เราได้เกิดที่เป็นจิตเรานี่เพราะเราถูกสร้างจากธรรมชาติเราเลยไม่รู้ธรรมชาติจะมารู้อะไรได้ล่ะไม่มีทางรู้อะไรทั้งนั้นนะธรรมชาติจ้ะ ธรรมชาติไม่รู้ความหมาย ไม่รู้ความหมายของทุกสุขเสวยได้จ้ะอันนี้ไม่จำเป็นต้องพูดอีกแล้ว เอาเป็นว่าลงใจไหมล่ะจบ
ลงใจค่ะ ดีมากๆค่ะเข้าใจแจ่มแจ้งเลยอาจารย์แม่ก็แจ่มแจ้งเลย
ค่ะนั่นนะคะแม่ก็เลยว่าโมทนาบุญ เพราะว่า มันยังคาถ้าตอบอย่างนั้นมันคามันก็เกิดมาเราจะรู้ได้ไงว่าเรา เท่าที่เราทำไว้ยังไม่เสร็จเรามาจัดการกับกิเลสต่อทุกคนเกิดมาก็จัดการกิเลสต่อเลยสิ เห็นไหมเพราะฉะนั้น <laughs> มันก็เลยมันก็ดีมันก็ใช่อ่ะแต่ทีนี้ทุกคนไม่ใช่เกิดมาเห็นแต่ทำงานทำการทำมาหากินแล้วก็หาความรู้ใส่ตัวแล้วก็พ่อแม่ต้องหาอาชีพให้พ่อแม่ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ต้องรับผิดชอบพ่อแม่ต้องหาส่งเสียให้เรียนให้ศึกษาให้มีความรู้แล้วก็มาเลี้ยงตัวแล้วก็มีครอบมีครัวก็สานต่ออย่างเงี้ยเกิดมาอยู่แค่เนี้ยมนุษย์อ่ะ ได้ยังไงอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่าเกิดมาปั๊บไม่ได้นะฉันจะฆ่ากิเลสต่อฉันฆ่าไว้คราวที่แล้วนะมันก็เลยเป็นคำตอบที่ยังไงอยู่ก็ต้องเอาอีกคำแล้วว่าไม่ให้โลกมันเถียงได้นะ ที่พูดเนี่ยไม่ให้โลกมันเถียงได้โลกมันเถียงเก่งเด้โลกมันคือใครกิเลสไงกิเลสมันเถียงเก่งมารมันเถียงเก่งธรรมชาติมันเถียงเก่ง มันยอมธรรมะที่ไหนแล้ว เพราะนั้นกูจะเอาตอบมึงชนิดที่มึงไม่มีทางออก อย่างนี้นะเพราะนั้นจะชนะมันไม่ได้ ฟังเข้าใจใช่ไหมคำนี้
เข้าใจคุณแม่เข้าใจจริงๆเลยเข้าใจแจ่มแจ้งเลยเกิดมาเพื่อความไม่รู้คุณแม่
นะ จ้ะ
พูด ประจำสอนประจำแต่มันไม่จำอ่ะ มันหมายถึงมันเป็นสัญญามันสัญญามันลืมได้อ่ะจำได้อ่ะมันไม่เข้าในจิตอ่ะเพราะความไม่รู้สุดท้ายที่เกิดมาเพราะความไม่รู้แต่ธรรมชาติมันให้ถูกสร้างมาให้เรากฎของธรรมชาติสร้างให้เกิด
จ้ะ ถูกแล้วแต่คำตอบนะไม่คำตอบที่เขาตอบที่พวกหนูตอบที่ว่าเกิดมาจัดการกับกิเลสนะไม่ผิดถูกเลยแต่ทำไงเราถึงจะเกิดมาเราจะมาจัดการมันเลยได้ไงอ่ะถูกไหมก็เห็นต้องดิ้นรนทำมาหากินต้องทำงานทำการกว่าจะ ศาสนาสอนอะไร ธรรมะธรรมโมสวดมนต์ไหว้พระถือศีลภาวนา มันมีสักเท่าไหร่อ่ะสมมติว่า100 คนมีสัก10 คนไหมล่ะ เอาสิเอาสิ90 คนเป็นของธรรมชาติหมดเลยธรรมชาติมันเอาไปกินหมดเลยอ่ะ นี่เอาแค่100 คนดินี่จ้ะ10 คนมาภาวนามาปฏิบัติตามคำสอนเพื่อจะมาค้นต่อมาทำต่อแต่อีก90 คนอยู่กับกิเลสมันเอาไว้อยู่หมดเลย อีก90 คนกิเลสมันเอาไว้อยู่กับมันสบายสบายกว่าจะนึกถึงที่จะมาเอาทำตามพุทธเจ้าแก่แล้วไม่มีแรงเดินจงกรมแล้วไม่มีสังขารที่จะช่วยพยุงให้ภาวนาแข็งแรงแล้วหรือก็ปวดนั่นปวดนี่ แก่แล้วค่อยเข้าวัดไง แต่มีแต่คนแก่แล้วเข้าวัดเด็กๆหนุ่มๆคนรุ่นใหม่เด็กทำมาหากินก่อนโว้ยยังไม่เข้าวัดโว้ยนั่นไปนู่นเลยทีนี้ จริงไหม ว่านั่นเป็นเรื่องของคนแก่พูดนะ
ค่ะ
แม่ <laughs> ว่านั่นเป็นเรื่องของคนแก่เขาวัดเขาว่าไม่ใช่เรื่องของพวกเราพวกเราหนุ่นไปทำงานทำการหางานหาการสอบข้าราชการเป็นตำรวจทหาร เจ้าหน้าที่เจ้ากรมนู่นกรมนี่ก็ว่าไปผู้ว่าในพวกน้ำเพอสมกรก็ว่าไป หมดเวลาพอดี สรุปแล้วคำถามนี้ ก็ฝากไปอย่างนี้แหละค่ะว่าเกิดมาเพราะว่า
กราบสาธุค่ะอาจารย์แม่กราบสาธุสาธุสาธุ
จ้าสาธุ เอวังนะ
ค่ะ